สวัสดีค่ะสำหรับสาวๆที่อ่อนแออ่อนแออย่างวาวานะคะ วาวาเลยมีวิธีเอาตัวรอดในเมืองใหญ่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง แปลว่า อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องครับเลนนี้ห้ามตรงมานะครับให้รถทุกคันเลี้ยวซ้ายนะครับเห็นป้ายไหมครับ
เออแล้ว
ขอใบขับขี่หน่อยครับ
ไม่ ค่ะอยู่ที่บ้านค่ะมันสำคัญแม่บอกให้เก็บไว้คุณตำรวจอะไรเนี่ยงี้แล้วนะ แม่บอก ไม่คุยแล้ว
อ่าโอเคท่านไม่คุยก็ก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฮะใจดีไว้
ไป
ขอบคุณค่ะ วิธีที่สองต่างชาติไปเลย เกาหลีอ่ะ น่าอายอ่ะ
เลนนี้ห้ามตรงมานะครับรถทุกคันให้เลี้ยวซ้ายหมดเลย
เอ๊ะ 안 녕 하세요 저는 감사합니다
คำสมิดาใช่แล้วโอ้โหเกาหลีมีมีมี picture picture you picture
아저씨 저는 맞겠어? 뭐? 아니요 가세요 감사합니다
ครับครับ go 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 go
알았어?
โอเคโอเค โอเค
뭐? วิธีที่สามดราม่า
น้องครับเลนนี้ห้ามตรงมานะครับรถทุกคันเลี้ยวซ้ายหมดนะครับ ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยครับ
ตำรวจ มาหนูตายแล้ว
โอ้หมาตายแล้วครับ <laughs> แล้วใบขับขี่มีไหมครับ
ไม่ เยี่ยมลงแม่
โอ้ เช็ดน้ำตาหน่อยครับไม่ต้องร้องไห้นะครับไม่ต้องร้องไห้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ซื้อหมาใหม่ได้ครับใจเย็นนะ
ไม่ ไม่ได้
โอ้ เอ่องั้นก็น้องน้องเชิญเลยดีกว่านะครับ
คืนนะ
อ๋อไม่ต้องครับให้เลยให้เลยครับให้เลยครับให้เลยครับ เอาไว้เช็ดครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับ
วิธีที่สี่ วีนแตกไปเลยค่ะ เหวี่ยงอะ
อันนี้ห้ามตรงมานะครับรถทุกคันให้เลี้ยวซ้ายนะครับ
ว่าไง จะเอาไงก็ว่ามา เนี่ยก็รอฟังอยู่ก็พูดมาเลยให้ชัดๆไปเลยจะเลือกใคร แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าครับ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 
อะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ครับครับผมครับโอ้โห
ปัด ไม่ยอม ก็ได้เอางี้ก็ได้ จะปล่อยได้แล้วใช่ไหม
ปล่อยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับเชิญแล้วเชิญเชิญแล้วครับปล่อยแล้วครับ
ขอบคุณ
ครับครับครับ
อ่อนแอแต่แสบแสบเนี่ยค่ะหนู